ทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้เอารองเท้าคู่นี้มานะฮะป้ายยานะไม่รู้ว่าจะช้าไปไหม เพราะว่ามันกำลังจะออกรุ่น สาม นะ อันนี้คือ Vectiv Pro สอง นะครับ ผมมี Pro หนึ่ง เดี๋ยวไปเอา Pro หนึ่งมาให้ดู อันนี้ผมมี Pro หนึ่ง Summit Vectiv Pro นะฮะ เนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อันนี้มันออกหนาๆนะหนาๆแล้วก็มีความนุ่มมากๆนะแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นรุ่น Pro สอง นะฮะอ่ะวันนี้เราจะรีวิวหลังการใช้งานอันนี้เป็นของภรรยาผมนะซื้อสองคู่เพราะมันลดราคาจาก แปดพัน กว่าเหลือ หกพัน กว่านะซื้อในงานไอ้ The North Face นะฮะเอาละแกะกล่องจากสิ่งที่ ไปวิ่งมานะฮะฝุ่นยังอยู่เลย ยังไม่ได้ซักเลยก็อยากจะมารีวิวว่าสภาพหลัง ยี่สิบห้า เค มันเป็น ยังไงบ้างนะเผื่อบางคนยังจะหาได้อยู่เนาะแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะลองลองหาดูก็ได้นะ มาดูสภาพก่อนอันนี้คือไปวิ่งมา ยี่สิบห้า เค นะ งาน trail gain ประมาณ หกร้อย นะครับเนี่ยฮะ The North Face Vectiv นะฮะเป็นรองเท้า Super Shoe Trail นะ มีแผ่นคาร์บอนนะฮะ ระบายอากาศดีทรงซิ่งซิ่งแบบนี้แหละนะฮะตรงเนี้ย feel ดีนะไม่ไม่หลุดล็อกข้อเท้าดีมากนะครับมีการอัปเดตจากรุ่น หนึ่ง พอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ feel ของการวิ่งดีมากผมจบอยู่ที่ pace เฉลี่ยรวมประมาณเจ็ด เจ็ดนิดๆนะเจ็ดก็จบสองชั่วโมงห้าสิบแปดนะครับกับระยะทาง ยี่สิบห้า เค เกณฑ์หกร้อยนะครับ ก็เป็น speed trail ที่สามารถวิ่งได้ตลอด race ยกเว้นขึ้นเขาชันๆบางจุดนะฮะแล้วก็อ่ะเรามาดูว่าสเปคของคู่นี้เป็นไงบ้างอ่ะดูชัดๆนะฮะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
เอาเริ่มที่อะไรดีน้ำหนักนะน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเก้านะประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนั่นแหละนะฮะแต่ผมใส่แผ่นตัวนี้ไป Comfosole เพื่อความสบายนะมันก็จะอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบกว่ากว่านะฮะข้างหลังเนี่ยจะอยู่ที่ส้นนะจะอยู่ที่สามสิบสองนะส้นเท้าข้างหน้ายี่สิบหกนะครับก็คือ drop หกก็เป็นรองเท้าที่ไม่สูงมากสูงกลางๆ balance ดีนะฮะ balance ดีเพราะว่ามีแผ่นคาร์บอนมี wing ตรงนี้คาร์บอนตัวนี้มันจะเป็น wing นะเพราะฉะนั้นเวลามันวางเท้ามันก็จะไม่แบบซ้ายขวามันก็จะมีความมั่นคงทั้งหน้าและหลังผมว่าตอน downhill ตอนอะไรอย่างเงี้ยโหสุดยอดมากวิ่งมันมากเหมือนรองเท้า super shoe ถนนเลยอะเออ มาดูในแต่ละส่วนเนาะก็คือคุณสมบัติเด่นของรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็น Vectiv สองจุดศูนย์ Carbon Fiber Plate นะช่วยเสริมความมั่นคงแล้วก็ แรงส่งนะแรงเด้งการตอบสนองกดเด้งไปสามารถทำความเร็วได้ใครที่ต้องการรองเท้าวิ่งใน speed race นะต้องคู่นี้แหละนะฮะสุดๆจริงๆ
Doing crazy dreaming.
แล้วก็โฟมเนี่ยจะเป็นเนี่ย Dream Midsole Foam เนาะให้ความนุ่มนวลนะนุ่มนวลแล้วก็มีความนุ่มเด้งนะนุ่มเด้งตอบสนองดีมาก Outsole นะ Outsole ก็ดอกจะอยู่ที่ สามจุดห้า นะเหมาะสำหรับ trail แบบไม่ใช่ trail โคลนอะงาน The North Face เนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรที่เหมาะกับคู่นี้มากๆเลยแต่ถ้าเป็นพวกโคลนหรือแบบว่าชันมากๆลื่นๆนะหน้าฝนนะผมว่าไม่เหมาะนะเพราะดอกมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่กับมันไม่ได้เกาะแบบหนึบๆแบบนั้นนะแต่ถามว่าลง downhill อะไรเงี้ยโอเคมากๆเลยนะสำหรับคู่นี้ผมไม่มีอาการลื่นเลยสักนิดเดียวตอนลง downhill ทั้งๆที่พื้นมันจะเป็นแบบมีลูกรังบ้างมีความลื่นบ้างมีทรายมีก้อนกรวดอะไรเงี้ย ผมไม่รู้สึกว่ามันลื่นเลยนะฮะคู่นี้นะครับ แล้วก็ upper ก็ระบายค่อนข้างดีนะ Engineer Made Upper ลิ้นก็เป็นแบบเย็บติดมากับด้านข้างเลยนะฮะสิ่งที่ผมปรับจูนกับรองเท้าคู่นี้ก็คือเนี่ยแผ่น Comfosole เพราะผมต้องการให้มันมีความนุ่มมากขึ้นเพราะผมกลัวความสะท้านเวลาเจอหินลอยหรือว่าวิ่งยาวๆผมกลัวแผ่นคาร์บอนมันจะสะท้านแต่ปรากฏว่าผมอันนี้ของเดิมของเขานะของเดิมของเขาบางแล้วก็เบาเนาะแต่พอมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้มันก็ให้ความ cushion support แถมโฟมตัวนี้มันมีความเด้งนะมันไม่ได้ยุบแล้วก็จมหายนะมันก็ยังเด้งอยู่ feel นุ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอาละเพราะในระยะแบบยี่สิบกิโลขึ้นไปเนี่ยผมว่าผมต้องการความนุ่มเท้าใต้ฝ่าเท้าแบบนี้นะ Comfosole นะมีแบบว่าสามารถสั่งเป็นรายปีแบบ subscribe สองแผ่นก็ให้สองแผ่นราคาพันนิดๆอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นอัปเดตให้ ผมลองกับคู่นี้ใน trail แล้วผมรู้เลยว่าเฮ้ยมันมันแตกต่างจริงมันช่วยจริงแล้วก็น้ำหนักเพิ่มนิดนึงเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าโอ้โหในในการวิ่งยาวๆเงี้ยมันมันดีมากๆนะมันดีมากๆเอาล่ะทีนี้ feeling การวิ่งคู่นี้เป็นไงนะ มีคนบอกว่ารีวิวด้วยพี่หนุ่มคู่นี้ผมก็ไปวิ่งที่ The North Face เนี่ยมันก็จะเกณฑ์หกร้อยใช่ไหมช่วงแรกก็ขึ้นเยอะหน่อยช่วงดันเนินขึ้นเนี่ยโอเคเกาะดีไม่มีปัญหา ช่วง downhill ก็ไม่มีลื่นไม่มีไม่มีสะบัดนะฮะแล้วก็ fitting ของคู่นี้ค่อนข้างดีมากๆไม่บีบถือว่าสำหรับคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยโอเคเลยนะผมใส่ไซส์เก้าตรงไซส์พอดีนะฮะช่วงล็อกดาวน์ข้อเท้าเนี่ยอาจจะต้อง อ่า ปรับเป็น runner loop นิดนึงนะแล้วมันก็จะล็อกพอดี ผมคิดว่าไม่ต้องเผื่อไซส์ใครใส่ไซส์ถนนไซส์อะไรก็คือเลือกไซส์นั้นเลยกำลังพอดี feeling มันจะเหมือนรองเท้าพวก super shoe ที่ข้างหน้าเชิดเนี่ยเนี่ย transition มันดีมากเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหม รองเท้ามันมี กดวาง วางปุ๊บกลิ้ง นะมันเป็นรองเท้าที่สามารถทำความเร็วได้ แล้วก็มีความหนาไม่มากเกินไปสำหรับ speed speed trail แต่ถ้าเป็น ultra นะ ultra คนที่อาจจะวิ่งไวผมว่าตัวนี้ก็ได้อยู่แล้วล่ะ แต่คนที่อาจจะวิ่งช้าผมว่ามันอาจจะบางไปนะเราก็อาจจะต้องเป็นพวก Ultra ห้าร้อย อะไรพวกนี้ไป แต่ว่าเนี่ยระยะสำหรับทำ speed ทำความเร็ววิ่งตลอดเนี่ยผมว่าไอเนี้ยช่วยได้เยอะมาก ๆ เลย
I'm just trying to get something smoky I do for you.
ก็สภาพพื้นผิวของเส้นทาง The North Face มันก็จะมีหลากหลายมากเลยนะ มีดิน มีฝุ่น มีดินฝุ่นเนาะ แล้วก็มีดินกรวดนะ แล้วมีทางลูกรัง มีทางถนนปูนยางมะตอย ไอ้ตรงนั้นน่ะถือว่าไม่สะท้านนะ เพราะบางคู่เวลาเราออกจากพื้น trail แล้วเนี่ยมาอยู่ที่ถนน เพราะคือในเมืองไทยอ่ะ trail เนี่ยมันจะพีผสมถนนอยู่แล้วล่ะ พอคู่นี้มาเจอถนนนะไม่กระด้าง ไม่แข็งไม่สะท้านเข่าเออกำลังพอดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเยอะกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เผอิญว่าไอ้ race เนี้ยมีถนนดำสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ นอกนั้นก็เป็นแบบโอ้ทางแบบดินนุ่มอ่ะดินนุ่มโอเคมากๆ แล้วก็สามารถทำความเร็วตรงนั้นได้ มีวิ่งบางช่วงกับ pace สี่ pace ห้าเวลาวิ่งวิ่งสัมภาษณ์กับคนอื่นนะวิ่งสัมภาษณ์คนอื่นไปด้วย แล้วก็วิ่งคุมความเร็วผมก็อยู่ประมาณ pace หกนะ pace หกกว่ากว่า หกหนึ่งศูนย์หกอะไรเงี้ย พอโดยเฉลี่ยมันก็เหลือเจ็ดเพราะว่ามันต้องขึ้นเขาด้วยใช่ไหมกับแวะจอดนู่นนี่นะฮะ ก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าเพิ่งมาได้รีวิวเพราะเพิ่งได้มามาวิ่งกับมันนะเพราะไม่ได้ลง trail เลย แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ ราคามัน ถือว่าทำมาได้ดีนะ คือตอนแรกก็คิดว่าราคามันไม่ ราคามันถูกแต่จริงๆแล้วมันราคามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ก็คือ หกพัน ถึง แปดพัน เนี่ย แต่เพียงแต่ว่ารองเท้าถนนเนี่ยมัน up ขึ้นมา มันแซงรองเท้า trail แล้วนะ แต่รองเท้า trail สมัยนี้ก็มีแพงๆ เช่นพวก อะไรนะ Hoka Traction เหรอหรืออะไรไอ้อันนั้นก็ดี ผมแนะนำน้องคนหนึ่งหลัง race ไปว่าเขาล้มอะนะ ผมแนะนำว่าถ้าเราอาจจะ balance ไม่ดีเนี่ย ผมแนะนำว่าหารองเท้าที่มันมี wing carbon wing แบบนี้ จะรุ่นนี้ก็ได้หรือจะ รุ่นอื่นก็ได้ มันมีหลายรุ่นของ Hoka ก็มีอ่าแต่ Hoka Speedgoat ที่น้องเขาใช้ผมว่าถ้าเรา balance ไม่ดีอ่ะด้วยความหนาของโฟม ความนุ่มสบายของโฟม balance ไม่ดีในในช่วงท้ายๆเนี่ยขามันหลอยได้ ขามันหลอยมันจะพลิกนะแต่ไอตัวนี้มันช่วยได้ คือไม่จำเป็นจะต้องเป็น North Face นะ หมายถึงว่าเช่นอะไรนะ Kailas Kailas ก็มีตัว wing นะ North Face เดี๋ยวนี้ไอ้รองเท้า super shoe trail เนี่ยที่มันมันจะมี wing เพราะว่า เพราะมันสำคัญมากกว่าถนน ถนนมันไม่จำเป็นต้องมี wing ถูกป่ะ balance อาจจะไม่ต้องเยอะมาก เพราะมันตรงอย่างเดียวตรงตรงตรงแต่ใน trail เนี่ยมันคือเหมือนเราอยู่บน pad อะเออ balance pad ตลอดเวลานะพอเหยียบลงแล้วมันเอียงนิดหน่อยก็ต้องแบบ นะโดยเฉพาะยิ่ง ช่วงท้ายๆของ race ที่เราขาลอยแล้วเนี่ยเนี่ยไอ้คู่เนี้ย ช่วยได้ดีมากแล้วก็ถือว่าประหยัดพลังงานมากๆนะ เห็นเอ่อ Elite North Face บอกว่าจะปล่อยรุ่น สาม มา ผมก็เข้าไปดู ผมพบว่ามีอัปเดตเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะพอสมควร ผมรู้สึกว่ามันหนากว่าเดิมนะ รุ่น สาม นะ รุ่น สาม แต่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไทยอะไรเมื่อไหร่ยังไง แล้วไม่รู้ว่าจะได้ลองเปล่า แต่ผมแค่จะบอกว่าถ้าหาคู่นี้เจอนะ แล้วมันลดราคามากๆ อย่างผมซื้อ หกพัน เนี่ย หกพัน นิดๆเนี่ยซื้อครับ เป็นคู่ที่ดีติด หนึ่ง ใน สอง เลยหนึ่งใน หนึ่ง ใน หนึ่ง ใน สาม อ่ะ หนึ่ง ใน สาม ของรองเท้า trail ที่เคยที่เคยใช้มาเนาะคู่แรกที่ผมคิดว่าสูสีมากๆก็คือ Adidas ตัวนั้นตัวชื่อว่าอะไรอะ Tech Terrex เหรอเออ นั่นน่ะเออ แล้วรุ่นคลาสสิกก็คือ Speed Ghost ซึ่ง Speed Ghost ก็มีความมีความแบบ Ultra ยาวๆอ่ะ สบายๆ แต่ว่าถ้าเทียบว่า Speed Race ผมว่าไอ้ตัวนี้แบบกินขาดนะ ก็มีตัวนี้แล้วก็มี อ๋อ อีกตัวหนึ่งที่ที่เคยใช้ก็คือ Kailas Kailas ตัวนั้นก็คนแต่มันก็แพงนะหมื่นกว่า แต่ตอนนี้ลดราคาใครหาใครหาเจอก็ลองบอก หรือใครมีคู่ไหนมาป้ายยานะครับเผื่อใครสนใจเรื่อง รองเท้า trail นะ ก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะรีวิวรองเท้าพยายามรีวิวรองเท้า trail ไป trail เดือนละครั้งหรือสัปดาห์ละสองสัปดาห์ครั้งไป trail ทั้งไป trail ลงสนามแข่งหรือไปวิ่งเองนะ เพราะว่าผมว่ามันได้เรื่องของ balance นะมันได้เรื่องของ balance ได้เรื่องของ strength ขึ้นเขาได้เรื่องหัวใจอะไรเงี้ยหนึ่งสัปดาห์มันควรจะมีแบบ hill สักวันหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ตรงนี้ก็ช่วยได้นะก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าโอ้ happy มากเลย แล้วก็อันนี้ซื้อหน้างานนะ ซื้อแล้วก็ใส่เลยวันแข่งนะไม่มีกัดไม่มีอะไรเลย เป็นรองเท้าที่ fitting ดี นุ่มเด้ง balance ดี แล้วราคาไม่แพง แต่ถ้าตอนออนมันออก แปดพัน ผมก็คงไม่ซื้อนะ <laughs> ไม่มีงบ เพราะว่าไม่ได้ไป trail อยู่แล้วไงแต่พอมัน หกพัน ผมก็เลยซื้อ สองคู่เลยนะซื้อให้ภรรยาคู่หนึ่งจัดไป เพราะเขาไม่มีรองเท้า trail แล้วจริงๆก็จริงๆไม่ต้องใช้คาร์บอนหรอก แต่เรารู้สึกว่าเออสีนี้มันสวยแล้วก็แล้วก็มันสินสีหายากนะลองไปดูนะฮะ ใครไปที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์ก็น่าจะมีอยู่บ้างเซ็นทรัลเวิลด์บางนามั้ง แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่มีละไม่มีรองเท้าละรู้สึกมีอะไรนะเซ็นทรัลเวิลด์เนาะเซ็นทรัลเวิลด์อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือรีวิวแบบจากการใช้งานใน trail เออเสียดายนิดนึงทำไมเพิ่งได้ใช้ จนเขาจะออกสามแล้วเนี่ย แต่สวยจริงๆนะวิ่งสนุกจริงๆวิ่งมันมาก วิ่งเหมือน Pro สี่อ่ะเผลอๆวิ่งสนุกกว่า Pro สี่แต่เพียงแต่ว่ามันมีดอกไงก็คือเอาดอกออก จริงๆอ่ะ North Face อ่ะเอาเนี่ยเอาชุดนี้เลย แล้วก็ปรับดอกออก เอาทำรองเท้าถนนมาอีกรุ่นหนึ่งโคตรแจ่มไม่รู้มีป่ะนะเออโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือป้ายยา The North Face Summit Series Vectiv Pro 2 นะฮะรอดู Pro สาม ครับเร็วๆนี้